ต่อจากความเดิม part ที่แล้ว โอ้ ช่วยด้วย ตัวลอยโคตรสูงเลย แป๊บหนึ่งนะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ลอยโคตรสูงเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ตาย ไม่น่าเกิดมาเลยชีวิตนี้
เฮ้ย ส่งลูกน้องคนนี้แล้วก็คนนี้ไป ลูกน้องระดับสูงสองคนนี้ยังไม่มาหรอก เขามาแล้วแหละ แต่เขายังไม่อยากสู้
พูดอยู่นั่นเลยครับหัวหน้า ผมตายแล้ว
อ้าวเว้ย ลูกน้องคนนี้มันกากจริงๆ ฉันน่ะคือลูกน้องระดับสูง ดีนะแทงโดนหมวกอะ ไม่งั้นฉันตายไปตั้งนานแล้ว เอ๊ะ แต่ก็เท่เหมือนกันนะ เอ้ย ว่าแต่นี่มันเกราะของทหารนี่ แกแทงเข้าได้ไง เพราะมีดมันคือมีดของศัตรู ไม่สิอีกแก๊งหนึ่งไงล่ะ แก๊งนี้อ่ะคือแก๊งก่อนหน้านี้ที่ตอนนั้นฉันได้รับดาบนะ นี่คือดาบพิเศษทำให้ทะลุเกราะทุกอย่างในโลกนี้ได้ เฮ้ย แกโคตรน่าเบื่อเลย อ๋อ บอกว่าฉันน่าเบื่อใช่ไหม ได้ ไม่นะ เลือดฉันไหลแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ช่วยด้วยครับแม่ แม่ แม่ ขอตู้ เออ เอ๊ะ ใจ
เตอเตอเตอ
นั่นนั่นนั่น ส่งปรมาจารย์ด้านการใช้เท้าต่อสู้ไป
เฮ้ย แก
นี่แน่ นี่แน่ เออ แค่ กระดูกฉันหักเลยเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยพบเคยเห็นแบบนี้มาก่อน เฮ้ย ตาฉันบ้าง คราวนี้ก็ปิดฉาก ไม่นะ มันเหมือนลูกฉันเลย มันเหมือนลูกฉันนะโว้ย แต่มันไม่ใช่ลูกฉัน แกอย่าฆ่าไม่ได้ ถึงแม้จะเหมือนลูกแก แต่มันก็ไม่ใช่ลูกแกอยู่ดี อ้า ไม่ แม็ก แกตายเลยเหรอ แม็ก
ตายแล้วครับหัวหน้า ผมชื่อแม็กครับ เพิ่งบอก
เอา แกชื่อแม็กเหรอเนี่ย เสียมารยาทเพิ่งบอก
เฮ้ย เอาตัวมันออกไป เอาตัวมันออกไป
เฮ้ยโอ้โห อ่อนอ่อนอิบอายส่งลูกน้องสุดท้ายตัวสุดท้ายไป เอาเว้ยหัวหน้าหลบหน่อยครับหัวหน้าได้เลยไปลูกน้องคนนี้มีปืน AK47 ด้วยโป๊ะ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  โป๊ะ โป๊ะ กระสุนหมดแล้วทำไมลูกหัวหน้าให้กระสุนผมมาน้อยอ๋อเปลืองงบน่ะไอหัวหน้าบ้า เดี๋ยวแล้วว่าแต่มันรอดได้ไงวะ โอ้ยออกไปซะ ถึงแม้จะเป็นลูกน้องระดับสูงแต่ก็พ่ายแพ้ฉันอยู่ดีเอาล่ะแกตายซะโอ้ย ได้โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะ ได้โปรดไม่เพราะแกมันทำชั่วมานานแล้วส่วนปืนอันนี้ฉันไม่เอาปืนมันไร้ค่าฉันจะจัดการแกเดี๋ยวนี้แหละ ฟองเฮือ ส่วนมีดเล่มนี้ที่มันจัดการแกมันก็ไร้ค่าเหมือนกัน เห็นมีดเล่มนี้เป็นของมีค่าที่ไม่มีของมีค่า และอีกอย่างฉันก็สาปแกให้ไปตายเสีย เหมือนว่าแกจะสาปแช่งตัวเองด้วยนะเจ้าโง่ อ้อย กองกำลังเสริมของมันก็ไม่มีเรียกได้ว่าแก๊งนี้มันจนแต่มันเก่งที่สุดนี่นะ เป็นแก๊งต่อไปที่มันเก่งสุดๆไปเลยดีกว่าถึงฉันจะไม่มีมีดแต่ฉัน ถึงฉันจะไม่มีดาบแต่ฉันก็ใช้อาวุธอื่นได้ <laughs> ไปอะ ว้าวฉันรู้แล้วแหละว่าแก๊งไหนเป็นแก๊งที่โหดที่สุดนะ ก็แก๊งนี้ยังไงเราเว้ยปาดประสาทจริงๆมาใช้สู้กันด้วยหมัดดีกว่า นี่แน่โอ้ยประสบการณ์โคตรน้อยเฮ้ยอย่าเบี่ยงฉันอย่างนี้สิ รู้ไหมทำไมผมกดสโลว์ เพราะถ้าผมไม่กดสโลว์มันจะแหลกแบบแหลกโคตรๆเลยแหละ แก ออดโปกเปียกจริงๆเลยพวกนี้นะเว้ยเริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลก ฉันจะจุดระเบิดซะหน่อยอะ ว้าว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 ยิงเป้าหมายพลาดอะไร เครื่องบินร่วง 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 ปง ไม่ดี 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 ดี เกิดการระเบิด โปม ระเบิดเรียบร้อย ระเบิดเรียบร้อย ระเบิด ระเบิด ระเบิดตกพินาศ โคตรอ่อนเลย ขนาดเป็นเฮลิคอปเตอร์นะเนี่ย
รถถังเปิดใช้งาน โอ้ย จะชนทำไมเนี่ย โปม เป้าหมายพลาด เป้าหมายพลาด โปม โปรดยิงอีกครั้ง โปรดยิงอีกครั้ง โปม ยิงเป้าหมายไม่เป็นไรเลย อออิบอายแล้ว ใช้พลัง โอ้ ไม่นะ มันใช้พลังแล้ว มันใช้พลังแล้ว ไม่ดี ไม่ดี รถถังกำลังจะพุ่งชนกำแพงใน 5 4 3 2 1 ปูม รถถังระเบิดเรียบร้อย โอ้ ไม่นะ ขนาดรถถังมันผ่านจากการได้เลย แสบคออิบอายเลยโว้ย เออ นี่เหรอแก๊งที่โหดที่สุดนะ มันต้องเจอระดับชั้นนี่มา นี่แน่ โอ้ย เอ้ย แก นี่แน่ นี่ ฉันจะพลีชีพ พลีชีพกะบ้าแล้วโว้ย ฮะ เดี๋ยวนะ เออ มันฆ่าเมียตู้ มันฆ่าเมียตู้ ฉันยอมรับไม่ได้ มันฆ่าเมียฉัน มันฆ่าเมียฉัน เฮ้ย มันพูดบ้าอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันทำอะไรวะน่าน่ะ มาอย่างเท่ ตายอย่างกาก เออ ฉันว่าใช่ แกต้องชดใช้กับสิ่งที่แกได้ทำลงไป แกฆ่าครอบครัวฉัน ชิคชิคโป้ง อ้าว ขอบคุณที่รับกระสุนนะเพื่อน ไม่เป็นไร เธอเด้อคือปรมาจารย์ด้านการมาด โอ้ย ปยอจริงๆ อ้า ไม่ฟังฉันก่อน ไม่ฟังเว้ย ไม่ฟัง เออ นี่แกยังไม่ตายอีกเหรอ ใช่แล้ว เออ ยิงไม่เข้า ฮ่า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  ตายของแท้ โอ้มา อ่อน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  โอ้โห สลบเลยทีนี้ อ้าว เพื่อน เพื่อนตูสลบไปแล้ว เพื่อนตูสลบไปแล้ว เพื่อนฟื้นแล้ว นี่นะเฮ้ย เพื่อนมารังแกฉันน่ะ รังแกกะบ้า แกรังแกครอบครัวฉันก่อนนี่ อ้า ลาก่อนเพื่อนตาย เฮือ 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 ไม่นะเพื่อน แกตายแน่ แกฆ่าเพื่อนฉัน อ้า อุ้ย แกต้องตาย เอ้ย หมัดพิฆาต หมัดวันพัน นี่แน่ โอ้ แกตายไปซะ นี่แน่ อ้าว เอ๊ะ ไม่นะ มันใช้พลังพิเศษอีกแล้ว โอ้ ไม่ ป้อม รถถังมีบทโคตรน้อยเลยโว้ย แกนะแก บังอาจมาฆ่าครอบครัวคนอื่นงั้นเหรอ เฮ้ย แล้วไงอ่ะ ฮะ โอ้ มันยังเมาอยู่ใช่ไหมเนี่ย ก็บอกว่าคนเมาจะไม่ค่อยมีสมาธิ อ้า เฮ้ยแก นี่เนี่ย กระดูกหักคอหักเลยทีนี้ ไม่นะเพื่อน ไม่ ฉันยังไม่ตาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ ฉันยังเพิ่งลุกเองอ่ะ ไม่ อย่าทำอะไรฉันเลย เออ ส่วนแกตายไปซะ ยิงขาก่อนเลยละกัน ไม่ให้มันหนีได้ โอ้ย เจ็บนะเว้ย โอ้ย อุ้ย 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 ตายไปซะ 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 โอ้ย ทำไมแกแข็งแรงจังวะ เฮ้ย แกแข็งแรงจังอะ ฮะ ก็ฉันเป็นหัวหน้า ฉันก็ต้องแข็งแกร่ง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ โอ้ มา เอื้อ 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 ไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ แกตาย แกตาย อ้า นี่แน่ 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 แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำลงไป เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน แกต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับฉันในอดีต เฮ้ย โกรธแค้นเว้ย เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละ ฉันจะขอฆ่าตัวตายด้วยเลยละกัน ใครมันจะอยู่ละเหงาขนาดนี้ กะชิกชิก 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 ลาก่อนทุกคน ถึงแม้ฉันจะมาเป็นพระเอก แต่ถ้าฉันอยู่คนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะเว้ย ลาก่อนทุกคน ลาก่อน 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 โลโล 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 ถึงแม้หน้ากากฉันจะแข็งแรง แต่ก็ต้านทานปืนนี่ไม่ไหวหรอกนะ กะชิกชิก ลาก่อน ชิกชิก โปเมื่อ เรียบร้อย วิววิววิว ปง ปง ฉันตาย ตายโคตรอนาถ ตายอนาถมาก
ฉันยังมีลมหายใจอยู่นิดนึง เอาล่ะ ก่อนจะไป ก่อนฉันจะตาย ขอกดไลค์กดติดตามหน่อยได้ไหม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แบบนี้ ได้โปรด และอีกอย่าง ลาก่อนทุกคน
เอ๊ะ ตายเลย เอ๊ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะรูกระสุนตรงนี้มันมีเลือดออกมาไงแหละ มันเลยตะเร็วลงไปหน่อย แต่ว่าวิญญาณของมันนั้นก็ มันมีคนอยู่แถวนี้พอดีไง แต่ว่า ก็ วิญญาณมันไปแล้ว เอ้ย ฉันคือสแลเชอร์ ตอนนี้มันยังควบคุมร่างคนอื่นยังไม่ได้สมบูรณ์เลยอะ ฉันคือสแลเชอร์ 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 แล้วดูตาเรืองแสงของมันสิ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วย มันกำลังกัดกินร่างกายของฉัน ไอ้สแลเชอร์คนนั้น ช่วยด้วย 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 มันกำลังกัดกินฉันภายใน ช่วยด้วย โอ้ย ฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่ ช่วยด้วย ฉันเริ่มมีน้ำอยู่ข้างในตัวแล้ว มันกำลังกัดกินฉัน มันเลยเพิ่มนานเข้ามา เพื่อให้กัดกินเร็วขึ้น ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วยฉัน ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ เอ้ย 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 น้ำมาจากไหนวะ โอ้ย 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 เอ้ย มันเอาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย มันควบคุมฉันให้หัวของฉันไปโดนหนามเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ถ้าฉันคิดว่าถ้าฉันโดนหนามนี่ฉันตายแล้ว มันกำลังควบคุมฉันสมบูรณ์แน่เลยอ่ะ อ้าย ไม่ ไม่ ฉันไม่ยอม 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 โอ้ย หัวฉันเริ่มมีเลือดไหลแล้ว ช่วยด้วย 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 โอ้ย ช่วยด้วย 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 ควบคุมสำเร็จ ควบคุมสำเร็จ ฉันคือสแลเชอร์แบบสมบูรณ์ จบคลิป